Come and fly, come and fly away with me.
วี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะมาทำการ แนะนำนะผมขั้นตอนการถอนเงินหรือว่าถอนเจ้าเหรียญ PVU นะผม จากตัวเกมนะผม PlantVSUndead นะผม หรือการแลกเหรียญ LE นะผม เหรียญโทเค็นในเกมนะผมแล้วเป็น PVU เพื่อที่จะให้เข้าไปอยู่ใน MetaMask นะผม เราก็มาที่หน้าฟาร์มของเราเลยนะครับ หลังจากนั้นไปคลิกที่ฟาร์มนะผม ผมขอขยายจอก่อน อ่า ทีนี้ผมมาอยู่หน้าฟาร์มแล้ว ทีนี้ลองว่ามาเช็คนะผมว่า ฟาร์มผมลืมรดน้ำหรืออะไรหรือเปล่า นี่ ขั้นตอนนี้ผมก็จะถอน จาก ทาง LE นะผมที่ผมมีอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ LE นะผม เพื่อที่จะแปลงเจ้าเหรียญ LE ตรงเนี้ยทางขวาเนี่ย เป็นเหรียญ PVU อยู่ด้านซ้ายมือของผมที่มีใบไม้นะผม เดี๋ยวเราไปกดแปลงกัน เดี๋ยวขออนุญาตดูค่าแก๊สก่อน ตรงนี้ผมมีค่าแก๊สอยู่เนาะ อ่าทีนี้ผมจะทำการถอนผม ตอนนี้ใน MetaMask ผมผมจะ มีอยู่ ศูนย์ PVU นะผม เดี๋ยวเรามาดูกันจะเข้าหรือเปล่า เราเมื่อเช้าคนที่ถอนเขามีปัญหาถอนแล้วเงินไม่เข้าเนาะ ตอนนี้ผมจะมาทำการถอนนะผมตอน สิบโมงห้าสิบสี่ นาทีนะผม ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมทำการกดเลยนะผม ทีนี้ผมจะเรียกอ่าจะแลก LE นะผม ผมก็เลือกตรง LE to PVU นะ ทีนี้จะมี ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการถอนนะผม หนึ่งร้อย LE เท่ากับ หนึ่ง PVU นะผม แล้วเราจะเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วเราถอนครั้งนี้เสร็จปุ๊บเรา จะถอนได้อีกครั้งหนึ่งก็อีกสามวันข้างหน้านะผมตามเวลาณปัจจุบันตอนนี้ผมก็ตีซะ สิบเอ็ดโมงเนาะอีกสามวันข้างหน้า สิบเอ็ดโมงผมก็มาถอนใหม่ ถ้ามีรายได้นะ นี่ผมจะแลกหมดเลยนะผมแล้วก็จะได้เป็น สิบสี่จุดเจ็ดสี่ ไม่รู้ว่ามันหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือยัง ผมก็กดขั้นตอน confirm นะผม หลังจากนั้นเสียค่าแก๊สนะครับ อ่าทีนี้เราก็รอ ทางเว็บประมวลผลสักครู่ ค่าแก๊ส ก็ต้องขึ้น confirm ก่อนนะครับ อ่าทีนี้ confirm เสร็จเรียบร้อยนะผม อ่าทีนี้ตะกี้ผมถอน สิบสี่จุดเจ็ดสี่ เนาะ มันก็ได้มาเป็น สิบสี่ PVU นะผม เหมือนผมโดนคิด ค่าแก๊สไป เอ๊ะ เจ็ดห้า เจ็ดห้า เจ็ดสี่ ตะกี้ จำไม่ได้แหละ เดี๋ยวลองย้อนไปดูแล้วกัน ก็อันนี้คือเข้ามาแล้ว ทีนี้ไปดูที่ MetaMask ผม ใน MetaMask ผมก็มี PVU อยู่ สิบสี่ PVU แล้วนะผม นี่คือขั้นตอนการถอนจากเหรียญ เหรียญ LE เป็นเหรียญ PVU นะผม ทีนี้ผมจะทำการ Swap นะผม เป็น บี ยู เอส ดี เพื่อที่จะโอนเข้าในสตางค์โปรนะผม อ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการโอนไปให้แฟนผมก่อนละกัน สี่ PVU นะผม ในการโอน สักครู่ อ่าเดี๋ยวผมจะทำการโอนเหรียญเจ้าเหรียญ PVU นะผมไปอีก MetaMask หนึ่งเนาะ นี่ผมก็กดส่งนะผม คัดลอกเลขกระเป๋ามา ผมก็จะส่งไป สี่ PVU นะครับ อันนี้คือโอนไปให้เพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราขายเป็นเหรียญ PVU ให้เขานะครับผม นี่นะผม นี่ก็รอทาง อันนี้ยืนยันและส่งไปเรียบร้อยแล้ว เราก็เหลืออยู่ สิบ PVU ขั้นตอนนี้นะผมใน สิบ PVU เนี่ย ผมจะทำการ Swap เหรียญเป็นเหรียญ บี ยู เอส ดี เพื่อที่จะโอนเข้าในเว็บสตางค์โปรนะผม เพื่อที่จะถอนเป็นเงินไทยอีกทีหนึ่งนะผม อันนี้ผมจะทำให้ดูนะผมว่า การถอนเป็นเงินไทยจะนี่ยังไง จะแปลงแค่ หนึ่ง PVU แล้วกัน เพื่อให้ดูเฉยๆ ผมก็เลือกเหรียญ PVU นะผม อันบนนี้ก็เป็น บี ยู เอส ดี อ่าทีนี้เราจะเปลี่ยน รอสักครู่นะผมทางเว็บน่าจะช้านิดนึง ขออนุญาต refresh ก่อนครับผมทำไมยอดเงินเราไม่ขึ้น ทางเว็บยังหมุนติ้วๆเลยผม ช้ามากวันนี้ อ่า ขึ้นแล้ว ผมก็จะเปลี่ยนเป็น PVU ด้านล่างผมจะเป็น บี ยู เอส ดี นะผม ผมก็จะโอนแค่หนึ่ง PVU ให้ดูพอ ทีนี้ก็รอทางระบบประมวลผลสักครู่ นี่ถ้าผมแปลงเป็น สิบ PVU ก็ สองร้อยห้า เหรียญก็ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะผม ตอนนี้ อ่ะ เอาแค่หนึ่ง PVU พอ นี่ตรงนี้ผมก็กด Swap นะผม กด Confirm นี่ก็กดเสียค่าแก๊สนะผม ในการจ่ายค่าแก๊ส ระบบก็ประมวลผลสักครู่ เดี๋ยวทีนี้เราก็รอเจ้า PVU เนี่ยไปเป็น บี ยู เอส ดี นะผม รอสักครู่นะครับ ระบบอาจจะช้านิดนึงนะผม อ่า ตอนนี้ทางระบบ confirm แล้วเนาะ นี่ทางยอดเงินทางด้านซ้าย ด้านล่างนี้ก็เป็น ยี่สิบ แล้ว อ่า ทางขวาเราก็เป็น ยี่สิบจุดห้าสามหก อ่า ทีนี้หลังจากนี้นะผมเราจะโอนไปที่เว็บ Satang Pro นะผม เราก็ไปเข้าหน้าเว็บ Satang Pro ที่เราทำการสมัครไว้นะครับผม ทำไมผมถึงเลือก Satang Pro เพราะว่ามันก็ถอนเข้าบัญชีไทยที่ผมใช้ประจำเนาะแล้วก็สะดวกเนาะ นี่ผมเราก็ไปที่กระเป๋านะผม หลังจากที่มาหน้าแรกเราก็ไปที่มุมขวาด้านบนเขียน Spot Wallet นะผม หรือว่ากระเป๋านั่นเองนะผม เราก็ไปพิมพ์กระเป๋าของเราเป็น บี ยู เอส ดี นะผม บี ยู เอส ดี อ่า ทีนี้ขึ้นมาแล้วนะผม เราก็เลือกคำว่าฝากนะครับ เลือกคำว่าฝาก ตรงนี้แจ้งเตือนมาแล้วก็อย่าลืมกดตกลงตกลงไป ตรงด้านขวานี่ผม ตรงด้านขวาจะเป็น network นะ เราดูดีๆนะ จะมี อี อาร์ ซี ยี่สิบ กับ บี อี พี ยี่สิบ หรือว่า บี เอส ซี คือ Binance Smart Chain นั่นเองนะผม อีกอันนึงจะเป็น chain Ethereum นะผม อี อาร์ อี อาร์ ซี ยี่สิบ เนี่ย มันคนละ chain กับเรานะ มันจะค่าธรรมเนียมแพง เราใช้ chain ของ Binance Smart Chain นะผม หลังจากนั้นเราก็ไปนี่เห็นไหมที่อยู่ address ของเรา เราก็ทำการคลิกคัดลอกนะครับผม คลิกคัดลอกมา หลังจากคัดลอกเสร็จเราไปที่ MetaMask เราไปที่ บี ยู เอส ดี คลิกคำว่าส่งนะครับ นี่ตรงนี้เราก็เอา address ด้านล่างเนี่ยเห็นไหมที่เราคัดลอกมาเมื่อสักครู่ ใส่ตรงช่องค้นหาเลยนะผมก็จะเด้งขึ้นมา ทีนี้ผมก็มีอยู่ ยี่สิบ บี ยู เอส ดี นะผมผมก็จะกด Max ไป หลังจาก Max ไปเสร็จปุ๊บ ผมก็กดถัดไป มาขึ้นมาให้เราจ่ายค่าแก๊สนะผม เราก็กดยืนยัน หลังจากนั้นก็รอสักครู่นะผม ทางระบบ pending อยู่ เราก็รอว่าเพื่อที่ให้เงินเข้าในบัญชี Satang Pro ของเรานะครับผม เราก็มาเข้าที่กระเป๋ารอดูแล้วกัน ว่าเงินจะเข้าหรือเปล่าก็จะใช้เวลานิดนึงนะผม อ่า ตอนนี้ทาง MetaMask confirm ค่าแก๊สเราแล้ว นี่เงินก็น่าจะออกมาแล้ว อ่า ทีนี้เราก็ลอง refresh ดู น่าจะรออยู่สักพักนึงนะผม ระหว่างมันประมวลผล transaction ของระบบบล็อกเชนนะผม เราก็รอ นึกอะไรไม่ออกก็กด refresh ไป เดี๋ยวเงินจะเข้าเองนะครับ ก็รอสักครู่นะครับผม อ่า นี่นะผมเราก็ refresh ดูตรงหน้าที่เราทำการดูเลขกระเป๋า นี่นะผมระบบรายการฝากเหรียญล่าสุดนะผมก็ขึ้นมาแจ้งเตือนมาแล้ว ก็ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะผม ก็ขึ้นสำเร็จแล้วนะ ทีนี้เราไปดูที่หน้ากระเป๋าของเรา กระเป๋า Spot Wallet นะครับผม อ่า ขึ้นมาแล้วนะผม เป็น ยี่สิบเอ็ด เหรียญ หรือว่าประมาณเมื่อกี้เราถอนมาประมาณ ยี่สิบ เหรียญเนาะ ก็จะประมาณ หกร้อย กว่าบาทนะผม ในขั้นตอนนี้นะผมเราได้เป็นเหรียญ บี ยู เอส ดี แล้ว หลังจากนั้นเราจะแปลงเป็นเงินไทยได้ยังไงนะผม เราก็เอาเจ้า บี ยู เอส ดี เนี่ยไปขายในตลาดหรือว่าไปเทรด ไปขายเพื่อที่ให้ได้เป็นเงินไทยเนาะ เราก็ไปคลิกตรงซื้อขายก็ได้ อ่า ซื้อขายเสร็จปุ๊บ มาทางมุมขวานะผม นี่เห็นไหม บี ยู เอส ดี ทับ ที เอช บี นะผม หลังจากนั้นเสร็จเราจะขายเนาะ จะมีคนซื้อตรงนี้เราจะขายเราต้องกดตรงสีเขียว ถ้าเราจะซื้อเหรียญเนี่ย เหมือนเราจะซื้อเจ้า บี ยู เอส ดี เนี่ยโอนไปเราต้องกดตรงสีแดงนะ ทีนี้ผมจะมาทำการขายก็กดไป อันไหนก็ได้อันนึง ราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากอะ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ อ่า ดูก่อน ดูชัวร์ว่าเป็นเหรียญ บี ยู เอส ดี จริงเนาะ นี่ บี ยู เอส ดี ด้านซ้ายจะขึ้นชื่อ ผมก็กดทางซ้าย ทีนี้เรามาดูตรงคำว่าขาย บี ยู เอส ดี เพราะเราจะต้องการขาย บี ยู เอส ดี นะผม เรากด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ขายทั้งหมด มันก็ได้เป็นเงินไทย หกร้อยแปดสิบสองจุดห้าสิบ สตางค์นะ ห้าสิบเก้า สตางค์ ผมก็กดขายไป เขาจะถามการตรวจสอบจำนวนและราคาอย่างระมัดระวังอีกครั้ง คือให้ตรวจสอบว่าเราขายเท่าที่ราคาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ limit เท่าไหร่อะไรเงี้ย เรากดยืนยันไป อ่า หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ อ่า บี ยู เอส ดี ผมหายไปแล้ว มันจะแปลงเป็นเงินไทยอยู่ด้านขวา เอ้ย ด้านซ้ายเห็นไหม แปลงเป็นเงินไทยด้านซ้าย ทีนี้เราก็กลับไปที่กระเป๋าของเรา กลับไปที่กระเป๋าเสร็จ เราก็มาดูนะผม ตอนนี้ บี ยู เอส ดี เราหมดแล้ว เหลืออยู่เศษๆนิดหน่อย เราก็ไปดูตรงเงินบาท อ่า นี่ยอดรวมเงินบาทเราก็มีอยู่ หกร้อยแปดสิบแปด บาทเนาะ ถ้าเราจะทำการถอนนะผม ตอนนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้าย คือเราจะทำการถอนเข้าที่บัญชีธนาคารไทยนะผม เราก็กดถอนนะครับ เราก็ใส่จำนวนทั้งหมดไป มันก็จะมีค่าธรรมเนียมนะผม ในการถอนก็ สิบแปด บาท ผมก็กดถอนไป ปึ๊บ อ้าวลืมเลือกบัญชี อย่าลืมเลือกบัญชีธนาคาร อ่าเราจะเลือกบัญชีธนาคารนะผม หลังจากนั้นกดถอนนะผม ทีนี้เราก็ใส่ ไอ้เลข Google อันเนี้ยที่เราตั้งไว้รหัสหกหลักที่มันจะสุ่มเปลี่ยนตลอดนะ เราก็ใส่ไปนะผม เก้าจุดสองศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่า เสร็จปุ๊บทีนี้ทางระบบให้เราไปยืนยันที่อีเมลนะผม เพื่อยืนยันการถอนอีกครั้งนึงครับ เราก็เปิดอีเมลขึ้นมา กดยืนอ่าอีเมลเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีขึ้นมาเห็นไหมครับ withdraw confirm มันจะให้เรา verify การถอนเงินของเราคือว่าการยืนยันการถอนเงินนะผม เราคลิกตรงสีน้ำเงินเห็นไหม เลื่อนลงมา คลิกตรงสีน้ำเงิน กด confirm ไป หลังจากนั้น ระบบก็จะแจ้งว่า อ่ายืนยันการถอนเงินบาทสำเร็จนี่ เราก็กลับไปดูที่หน้าเว็บ ของเรา นี่ผมก็ไปดูแล้วกัน การถอน นี้เงินบาทก็ออกไปแล้วนะ ประวัติการทำธุรกรรมนะผมผมไปดูก่อน การถอนเงินบาทนะผมแล้วผมจะไปเช็ค ที่หน้า บัญชีของผมแล้วกันว่าเงินเข้าหรือยัง แต่สตางค์โปรก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีนะผมในการ ถอนเงินเข้าบัญชีนะผมเราทำการยืนยัน บัญชีชื่ออะไรหรือชื่อเราเนี่ยเราก็ กดยืนยันไป แล้วต้องตอนฝากก็ต้องเป็นชื่อเราเท่านั้นนะผมและตอนถอนก็เช่นกัน ต้องเป็นชื่อเราเท่านั้นนะผม นี่ผมได้มาแล้วนะผม เป็น เงินหกร้อยเจ็ดสิบบาทที่ผมทำการถอนเมื่อสักครู่เนาะ นี่หกร้อยเจ็ดสิบ จุดสี่เก้านะผมเขามีตอนแรกเรากดถอนไปหกร้อยแปดสิบแปดจุดสี่เก้าจะมีค่าธรรมเนียมสิบแปดบาท ก็จะเหลือยอดสุทธิอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบจุดสี่เก้าบาทผมก็เป็นการเสร็จขั้นตอน การถอนเงินเรียบร้อยนะผมในการที่ ขั้นตอนเรา ทำการเปลี่ยนเจ้าเหรียญ แอล อี นะผม เป็นเหรียญ PVU แล้วก็เอาเจ้าเหรียญ PVU ของเรานะผมไป Swap ในเว็บ Pancake Swap นะผม หลังจากนั้นเสร็จเราก็โอนเจ้าเหรียญ บี ยู เอส ดี เนี่ยหรือเป็นเหรียญ Stablecoin เนี่ย เราก็โอน กลับไปที่ บัญชีสตางค์โปรของเรา อย่างที่ขั้นตอนด้านต้นที่ผมทำไปนะผม อ่าตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วผม ยังไงก็ขอบคุณ พี่ๆนะนะทุกคนที่กดติดตามรับชมนะผมยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกันด้วยนะผมยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ